รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการ wisdom ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราพาท่านผู้ชมไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาขอพรกับภาพนี้ เพราะจะทำให้สมหวังในเรื่องความรัก ภาพนี้ก็คือภาพกามเทพน้อยหรือคิวปิดที่อยู่บริเวณเพดานพระวิหารที่วัดบุปผาราม ในวันนี้เราออกเดินทางกันอีกครั้งค่ะ และเราไปไม่ไกลจากเดิม เรายังอยู่กันที่ฝั่งธนบุรีค่ะ และเราจะพาท่านผู้ชมไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งถือเป็นผลงานของช่างชั้นบรมครู ที่อยู่ภายในวัดบางยี่ขัน แต่ก่อนที่เราจะไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังกันนั้น ในวันนี้รายการของเราได้รับความเมตตาจากพระครูสุพจนธาดา เจ้าอาวาสวัดบางยี่ขัน ได้มาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้ให้พวกเราฟังกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ในช่วงเส้นทางนมัสการค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันย่านฝั่งธนบุรีเช่นเคยค่ะ เนื่องจากในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พาคุณผู้ชมไปยังวัดบุปผาราม เพื่อไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ที่เป็นศิลปะของไทย จีน ยุโรปผสมผสานเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวเลยละค่ะ และในสัปดาห์นี้เราก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่อีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญ มีประวัติมายาวนานและน่าสนใจมากๆ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดบางยี่ขันค่ะ และวัดแห่งนี้จะมีประวัติความเป็นมายังไง เดี๋ยวตอนนี้เราไปกราบเรียนถามพระอาจารย์กันก่อนค่ะ
วัดบางยี่ขันก็คือ โบราณโบราณตอนนี้ก็ ตรงนี้คือ หมู่บ้านบางยี่ขัน เป็นแขวงบางยี่ขัน ก็คือตำบลนะนะ ก็เลยชื่อนี้คือชื่อเดิมมา ชื่อเดิมจริงๆจริงๆก็คือเป็นวัดบางยี่ขันมา แล้วหลังมาต่อเมื่อไม่กี่ปีเนี่ย เจ้าวาดองค์ที่ว่าสิ้นไป ไปเปลี่ยนเป็นวัดมุขราชธาราม แต่ว่าก็ไม่ติดหูติดปากของประชาชน ต้องหวนกลับมาใหม่เป็นวัดบางยี่ขัน <laughs> มันขัดขัดกับสถานที่ไง ก็ถือว่าวัดบางยี่ขันเป็นวัดเก่าแก่ ก็คือสมัยอยุธยา พระเจ้าปราสาททองสมัยนั้นเน่ยเป็นคน สร้างโบสถ์หลังนี้ไว้ ที่ทราบก็คือว่า อาตมาไปที่วัดปราสาทอำเภอเมืองจังหวัดนนท์นะ บทลักษณะคล้ายๆกัน ชื่อวัดปราสาท ไปถามเจ้าวาดเจ้าวาดบอกว่าพระเจ้าปราสาททองเป็นคนสร้าง แล้วก็ฝังลูกนิมิตก็ ปีสองหนึ่งเจ็ดสองปีเดียวกัน เพราะฉะนั้นวัดนี้ก็คือเป็นวัด ประจำบาง เป็นวัดโบราณ วัดเก่าวัดแก่ สมัยโบราณนั้นรอบวัดบางยี่ขันนี่จะเป็นสวนเงาะ สวนทุเรียน ก็จะเห็นภาพนั้นนะมีลูกเงาะมีลูกทุเรียนอยู่นั้น จิตรกรรม นี่ก็คือ ฟังข่าวที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังนะว่าคนที่แต่เขาก็สิ้นไปหมดแล้ว ก็นี่คือความเป็นมาว่าเป็นวัด บางยี่ขันตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้วก็ เป็นวัดสมัยอยุธยา บทลักษณะมหาอุดปิดประตูหลังไม่ได้เปิดประตู ก็ถือว่า เป็นวัด ที่มีบทที่เก่าแก่แล้วก็พระประธานมากที่สุดในเขตบางพลัดเรา จิตรกรรมฝาผนังนี้ก็ส่วนมากจะเป็นพวก ทศชาติชาดก แล้วก็มโหสถ และสุวรรณสาม ก็คือเกี่ยวกับประวัติ รบราฆ่าฟันสู้กันอย่างนี้ก็เห็นว่าสุวรรณสามใช่ไหมต้องต้องสอนตัวนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นเตมีใบ ตรงนี้ก็จะเป็นมารผจญ ด้านหลังก็คือพระพุทธเจ้า กับสาวกที่ยืนอยู่ตรงนั้นมีปลาแล้วก็มีปูนู่น เป็น พระพุทธองค์ทรง ปรารถนา จะโปรดเวไนยสัตว์ ก็คือเอาตัวปูตัวปลาเป็นตัวแทนนั่นแหละพระพุทธเจ้าที่ยืนนั่นแหละ ส่วนข้างบนนี่ก็จะเป็นเทพพนม เป็นครุฑและเป็นยักษ์ และมีอีกภาพหนึ่งทำไมยังหาอยู่เมื่อกี้ไปดูปฏิทินที่เขาทำไว้ เขาบอกว่า จิตรกรรม เป็นฝีมือของขงแปะอาจารย์ทองอยู่ สมัยรัชกาลที่สองที่สามได้เขียนไว้ เมื่อกี้ก็ดูปฏิทินอันนี้ก็เลย เอามานะมันมาดูว่าเป็นเป็นฝีมือมีมีมีลูกขงแปะอยู่ ก็คือนี่จิตรกรรมฝาผนังที่เขา เขาเขาเขาเรียบเรียงมา
ภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้เป็นฝีมือช่างในสมัยรัชกาลที่สาม เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของครูคงแป๊ะ จิตรกรเอกแห่งรัตนโกสินทร์ ฝีมือการเขียนภาพของท่านจะสอดแทรกอัตลักษณ์ความเป็นจีนอยู่เสมอ สังเกตจากภาพเทวดาจีนองค์น้อยๆ ที่ปะปนอยู่กับเทวดาแบบไทยนั่นเองค่ะ บริเวณผนังระหว่างช่องหน้าต่างและประตู เป็นภาพเขียนเรื่องทศชาติชาดก ผนังเหนือขอบหน้าต่าง เขียนเป็นภาพเทพชุมนุม บริเวณด้านหลังพระประธาน เป็นภาพพระพุทธเจ้ายืนเหนือมหาสมุทร มีปูและปลา พอให้เห็นว่าเป็นผืนน้ำ มีสาวกขนาบซ้ายและขวาในท่าประคองอัญชลีค่ะ และบริเวณส่วนด้านหน้าพระประธาน เป็นชุดภาพทศชาติเรื่องมโหสถ เหนือขึ้นไปก็คือภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ และพระแม่ธรณีบีบมวยผม ภาพจิตรกรรมเหล่านี้ยังคงมีความงดงาม และสิ่งที่แปลกสะดุดตาก็คือ ผนังด้านหน้าพระประธานคือยักษ์ผู้หญิงค่ะ ไม่เป็นยักษ์ผู้ชายเหมือนที่วัดอื่น แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ภาพจิตรกรรมฝาผนังบางส่วนเกิดความชำรุดเลือนหายไปตามกาลเวลาแล้วค่ะ นอกจากนี้จุดเด่นของภาพเขียนในพระอุโบสถวัดบางยี่ขันนั้น ยังสะท้อนให้เห็นถึงภาพวิถีชีวิตผู้คนในฝั่งธนบุรี ที่มีการทำสวนผลไม้ต่างๆ ได้อย่างละเอียดและสวยงาม มีเงาะบางยี่ขัน ในภาพที่เขียนเล่าลือกันหนักหนาว่าสุดแสนจะอร่อย หากเข้าไปชมแล้วต้องใช้สายตาและจินตนาการด้วยนะคะ เพราะว่าภาพอาจจะดูเล็ก และด้วยสีสันที่เป็นธรรมชาติดูกลมกลืนสวยงาม จึงไม่โดดเด่นสะดุดตาค่ะ เมื่อพูดถึงภาพจิตรกรรมฝาผนังแล้ว ต้องนึกถึงช่างฝีมือบรมครูสองท่านนี้ ก็คือครูคงแป๊ะและครูทองอยู่ ซึ่งเป็นจิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ ที่มีความสามารถทัดเทียมกัน และมักจะเขียนภาพภายในพระโบสถ์เดียวกัน และเขียนอยู่ผนังติดกัน เรื่องราวที่เขียนเป็นภาพทศชาติชาดก ครูคงแป๊ะเขียนเรื่องมโหสถ ส่วนครูทองอยู่เขียนรูปเนมิราช เป็นการผูกขาดเขียนเรื่องเดียวเท่านั้น วิธีการเขียนยังคงดำเนินรอยตามแบบแผนโบราณ แต่ลักษณะและกรรมวิธีในการเขียนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งผลงานของทั้งสองท่านที่ได้รับการยกย่องว่ามีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง ก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ภายในพระโบสถ์วัดสุวรรณารามนั่นเองค่ะ
กิจกรรมปกติก็คือจะมีงานประจำปี เมื่อถึงกฐินก็ทอดกฐินเมื่อถึงผ้าป่าก็ทอดผ้าป่า แต่ว่างานประจำปีสองปีแล้วจัดไม่ได้ โควิด ก็เลยหยุดไปเป็นพระ ที่พระพุทธรูปที่เชิดหน้าชูตาคือหลวงพ่อนาคอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย ที่แต่ละปีอัญเชิญท่านลงไปปิดทองเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ได้เงินพอประมาณเอามาบำรุงวัด งานประจำปีก็มีทุกปี จะช่วงมาฆะ มาฆะเดือนสาม เสร็จแล้วก็ ตอนนั้นก็จะมีงานทอดพระป่าบ้างกฐินบ้างตามกาลและเวลาแล้วก็ ในเมื่อเทศกาลมาถึงวันสำคัญอาสาฬหบูชา มาฆบูชาก็เวียนเทียนอะไรก็ปกติเหมือนวัดทั่วไปทำกัน จะว่าอยู่ดั้งเดิมก็ว่าดั้งเดิมแถวละบากนี่ก็ ลูกหลานของชาวสวน คุณพ่อคุณแม่เช่าที่วัด ทำสวนทุเรียนกัน พอหลังๆนี่ก็หมู่บ้านเข้ามาความเจริญเข้ามาทุเรียน เงาะก็ ทนสิ่งแวดล้อมไม่ไหว <laughs> ก็เลยหมดทุนก็เลยเป็นบ้านเป็นช่องตอนนี้ก็เหลือแต่ลูกแต่หลาน คนโบราณที่อยู่กันก่อนมานะ ถามเขาบอกว่าสมัยก่อนเขามาอยู่นี่ต้นสักต้นไม้ เต็มไปหมดแถวนี้แต่เราก็ยังเหลืออยู่ต้นยางกับต้นตะเคียนอยู่นี่ของเก่าๆที่ว่าเป็นร้อยๆปีก็ยังมีอยู่ นี่คือหลักฐานว่าเป็นเรื่องจริงที่ว่าเป็นของเก่าของแก่ ถูกทิ้งร้างวัดนี่มันล้างมาประมาณ สี่สิบกว่าปี ก่อนที่จะมาจะเป็นเจ้าวาดนะ หลวงพ่อชั้นเป็นเจ้าวาดที่ว่า เต็มตัวจริงๆหลังนั้นไม่ทราบชื่อเลย เพราะว่าปล่อยปละละเลยจิตรกรรมฝาผนังที่หลุดนี่ก็คือสังกะสีเมื่อก่อนสังกะสีรั่ว น้ำฝนไหลลงมา ฮะ
ใช้สังกะสีมุงเลย
ใช่ น้ำน้ำฝนไหลลงมาเนี่ยเนี่ยที่หลุดๆเนี่ยนี่เป็นสายๆเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ น้ำน้ำน้ำฝนนี่เป็นกรด กัดภาพจิตรกรรมอะไรหมดเดี๋ยวด้านนี้ไม่รั่วก็ยังเหลือพอเหลืออยู่ อาตมาก็ถามกรมศิลป์ว่า อย่างเงี้ยเขียนใหม่ได้ไหม เขาบอกว่าเขียนไม่ได้ เขียนได้แต่ว่าสีไม่เหมือนสมัยก่อน ไม่ไม่สวยเหมือนก่อนเหมือนก่อนไม่ทนมันสมัยก่อนสีนี่มันสีวิทยาศาสตร์เนาะสีโบราณเขาเอายางมุมยางไม้อะไรไม่รู้ก็ไม่รู้มันก็เขาผสมของเขา สภาพมันก็ ตอนนี้มันยังตอนนั้นตอนนั้นมันยังดีกว่านะมันลงมาถึงข้างล่างในรูปอะเนี่ย เนี่ย นี่ความชื้นขึ้น กรมศิลป์มาแก้ก็ไม่หายแก้ไม่รู้จะจะแก้ยังไงแล้วก็แก้ก็ไม่หาย ความชื้นนี่อันตราย
เจาะระบาย
เจาะกัน ฐานพระพุทธรูปอาตมาก็ให้ช่างเขาเจาะ ปิดทองแล้วมันก็ก็ไม่อยู่ดันขึ้น แตกเป็นผิวเป็นอะไร เห็นอย่างนี้เลย สมัยก่อนนี่ที่อาตมามาอยู่ใหม่ๆ ผิวเผลอแตกหมด แตกหมด นี่เป็นปูนเป็นปูนทรายข้างในเป็นเป็นหินปูนทราย และนี่ซ่อมใหม่ แต่องค์นายองค์องค์แท้องค์จริงนะอยุธยาเลย แล้วก็นี่มา ปิดมามาซ่อมมามามาซ่อมมาแล้วปิดทองใหม่ ก็รักษาแต่ว่ารอบๆนี่เนี่ยข้างๆนี่เก่าหมดเห็นไหมล่ะ เนี่ยเนี่ยข้างๆนี่ก็เก่าหมดเป็นพระ เป็นพระโบราณโบราณเป็นเป็นคู่ที่ว่าคู่กับโบสถ์นี่มาตลอด ที่ว่ามามุงหลังคาตรงนี้ก็คือหลวงพ่อองค์ก่อนก่อนอาตมาแกมาเป็น เมื่อ เมื่อศูนย์แปดเลยจะไม่ผิดนะ เมื่อศูนย์แปดเนี่ยที่ว่าบูรณะตัวนี้บูรณะใหญ่ตอนนั้น หลวงพ่อชั้นท่านเสียไปแล้วนะ นั่นแหละ เมื่อก่อนมันก็ข้างในมันไม่มีอะไรเลยมันก็เป็น เป็นส่วน ไอไอไอ ไอข้างหลังข้างหลังนี่จะเป็นส่วนข้างหลังข้างหลังคนโน้นด้วย มันก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้มัน บทก็อยู่อย่างไงแต่ว่า แต่ว่าบทนั้น ที่ที่ที่พื้นพื้นนี่ เข้าปูเอาเข้าหินน่ะวางวางวางเฉยๆไม่ได้ ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ข้างหลังเป็นทราย เพราะฉะนั้นแต่มาว่าตอนนั้นน่ะมันที่มันอยู่ได้เพราะว่า ความชื้นระเหยขึ้นได้
ตอนนี้พอไปทุ่มมันมันก็เข้ามา
เนี่ยมันนี่หินอ่อนหมดเลยนะปิดปิดหลวงพ่อองค์เก่าท่านทำไว้ปิดในเมื่อ มันอั้นนะมันขึ้นไม่ได้มันก็ขึ้นข้างๆอะดิ เนี่ยก็เลยยังหาทางอยู่ยังจะปรึกษากรมศิลป์ว่าจะมาว่าจะจะเปิดเนี่ย จะเปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาจะลองคุยกับเขาเปิดเป็นร่อง
ให้มันออกทางร่อง
แล้วให้มันระบายแล้วก็จะเอาไม้เป็นเป็นตาเป็นตาตาวางวางหรือจะเป็นตะแกรงหรือก็ได้ก็จะวาง ไม่มีอะไร อาตมาอยู่กันแบบ พี่แบบน้องอยู่แล้วไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนโยม จะก่อสร้างอะไรก็โยมก็ให้ความร่วมมือดีงานประจำปีประจำปีเนี่ยก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่ปีสามารถมาไม่เคยหยุดนะสร้างเสร็จหมด ก็คือโยมเดี๋ยวนี้ <laughs> เปิดสร้างกุฏิไว้ จองห้องละห้าหมื่นตอนสมัยนั้นนะแย่งกันจอง ยี่สิบห้าห้องแป๊บเดียวเต็มหมด ทำปีหนึ่งสองปีปีหนึ่งสองปีปีนี่ศาลาศาลาพิธรรมไอ้ สังเวชเนี่ยก็สองปีกว่าๆจบแล้ว
สร้างขึ้นเพื่ออะไร
ก็ฌาปนกิจอะ ฮะ
ฌาปนกิจ
ญาติโยมนั่นแหละ เมื่อก่อนมาติดพื้นอย่างเงี้ยติดพื้นอย่างที่ที่เรานั่งอย่างเงี้ย แต่มาใช้เครื่องดีดขึ้น หกหลังดีดขึ้นเป็นสองชั้นเลยข้างล่างสูงสองเมตรห้าสิบรถจอดได้ ก็โยมขึ้นไปสวดอภิธรรมว่าสวดศพบนก็จบเลยไม่ต้องลงมากันเลยเมนเมินดีดขึ้นไปหมดหมด หนีน้ำด้วย น้ำท่วมมีห้าสี่
ท่วมไหมพระอาจารย์
ห้าสี่ท่วมที่ยี่สิบเอ็ดวันน่ะ
แล้วตรงนี้
ตรงนี้แต่มาปิดประตู
อ๋อกั้นสู้
โบสถ์เรา เก่งนะ ไม่ไม่น่าเชื่อนะเอา เอาสอบทรายอ่ะปิดประตูหน้าปิดประตูหลังเท่านั้นแหละ
อ๋อเหรอครับ
จริงๆก็อาตมาพายเรือรอบโบสถ์อ่ะ
ไม่เข้าเลย
การสร้างภาพจิตรกรรมฝาผนังของช่างไทยในสมัยโบราณนั้น ไม่ได้มีการบันทึกไว้แน่ชัดว่ามีขั้นตอนโดยละเอียดอย่างไร ใช้วัสดุอะไรบ้าง แต่เท่าที่มีผู้ที่ศึกษาและสอบถามช่างเขียนรุ่นเก่าที่ยังมีชีวิตอยู่ สามารถเรียบเรียงได้ว่าต้องมีการเตรียมผนัง มีการลงสีรองพื้นด้วยวิธีการพิเศษก่อนที่จะเขียนภาพ การเตรียมผนังต้องมีกรรมวิธีที่ดี ต้องให้ผิวเรียบ เมื่อระบายสีและตัดเส้น จะทำได้อย่างประณีต ผนังที่เตรียมอย่างดีแล้ว ต้องไม่ดูดสีที่ระบายอีกด้วย เพื่อไม่ให้พื้นผนังดูดสีที่จะเขียน
ก็ขอฝากบรรดาญาติโยมทุกท่านนะนะโยมนะ สมัยนี้เหตุการณ์พระพุทธศาสนา ไม่รู้ว่า จะเป็นจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ขอให้โยมพิจารณากัน ว่าส่วนไหนที่สมควรที่จะ พิจารณาว่าดีไม่ดีก็อยู่ที่โยม คนเราทำบุญก็ดี ทำทานก็ดีปฏิบัติก็ดีโยมนะ สิ่งเหล่านี้เลยจะเป็นภาวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งของเรา เพราะฉะนั้นญาติโยมต้องมีสติ รู้จักยับยั้งชั่งใจ จะทำอะไรก็ให้ มีสติอยู่เสมอ เหตุที่จะเกิดขึ้นก็คือจะไม่ผิดพลาด แล้วก็ดำเนินชีวิตไปด้วยความสุขความเจริญก็ขอเจริญพรนะโยมนะ
ในช่วงพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีผลต่อการปรับเปลี่ยนลักษณะของจิตรกรรมไทยแบบประเพณี โดยมีการพัฒนาตามแนวจิตรกรรมตะวันตกเรื่อยมา เช่น เขียนให้มีบรรยากาศตามธรรมชาติ จนกลายเป็นภาพเหมือนจริงยิ่งขึ้น รูปแบบจิตรกรรมเหล่านี้สอดคล้องกับแนวความคิดของสังคม ที่เริ่มปรับเปลี่ยนเข้าสู่แนวสัจจนิยมอย่างตะวันตก เรื่องราวแนวอุดมคติอันเนื่องในพุทธศาสนา ถูกแทนที่ความนิยมด้วยภาพเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ เช่น พระราชพงศาวดาร หรือพระราชประวัติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้น พัฒนาดังกล่าวได้กลายเป็นจิตรกรรมแบบสากลในที่สุด ดังจิตรกรรมที่เขียนขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งมีแนวทางการแสดงออกที่หลากหลายมีสีให้เลือกใช้มากมายหลายสี เป็นสีที่ได้จากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ สีน้ำมัน สีอะคริลิก สีน้ำ เรื่องราวก็ไม่จำกัดอยู่กับเรื่องราวทางศาสนาอีกต่อไป จิตรกรรมนับเป็นแหล่งขุมความรู้ โดยเฉพาะเรื่องราวจากอดีตที่สำคัญยิ่ง แสดงให้เห็นถึงความเป็นชนชาติที่มีอารยะอันเก่าแก่ยาวนาน ประโยชน์ของงานจิตรกรรมไทย นอกจากจะให้ความสำคัญในเรื่องคุณค่าของงานศิลปะแล้ว ยังมีคุณค่าในด้านอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ประเพณีวัฒนธรรม ทัศนคติ ความนิยม ดังนั้นพวกเราพุทธศาสนิกชน ควรให้ความสำคัญและช่วยกันอนุรักษ์ภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้ ให้อยู่คู่กับพุทธศาสนาสืบไปค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ
มีคำถามที่ ทุกคนต้องฟัง นั่นคือเมื่อพลัดพรากจากคนที่เรารัก จะต้องทำใจอย่างไร มีโยมท่านหนึ่งแต่งงานกันมา ห้าสิบปี สามีตายไม่มีลูกด้วยกันหรอกสามีตาย เขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ เขาจะอยู่คนเดียวได้อย่างไรเพราะว่าสามีทิ้งเขาไปแล้ว อาตมาภาพก็บอกว่า อยู่ก็ได้ตายก็ดีบริกรรมไว้นะคุณโยมอยู่ก็ได้ตายก็ดีมีทุกอย่างแล้ว โชคดีที่มีตายโชคร้ายที่มีเกิด ร่างกายที่ หยาบเนี่ย มันเป็นคุกขังจิต คนที่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาได้โลกที่เป็นทิพย์และมีแต่จิตวิญญาณเดินทางไปไหนก็ได้สะดวกดี โยมอาลัยอาวรณ์ ในจิตวิญญาณหรืออาลัยอาวรณ์ในร่างที่ ใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มไปด้วยรังของโรค เขาก็ตอบว่า เขาอะไรในจิตวิญญาณถ้างั้นโยมก็สบายใจแล้ว เพราะว่า สามีของโยมก็ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ตายไปไหน ยังมีชีวิตอยู่เคียงข้างโยมนี่แหละ อย่าคิดว่าเขาตายสิ ร่างกายต่างหากที่ มันทนสภาพไม่ได้มันก็ต้อง สละ จิตที่อยู่ในร่างที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ยเหมือนคุก เหมือนคุกขังจิตนะ ออกจากร่างได้เมื่อไหร่เหมือนกับนักโทษออกจากคุกเลยแหละ โอ้โยมบอกว่าโยมเบาใจสบายใจมีความสุขมากเลยที่ท่านพูดอย่างเนี้ย โยม นี่แหละเขาเป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่แล้วขอให้ชื่นชม คุยกันได้ทุกเมื่อทุกเวลา ขอเจริญพร
ไบโอนอกแบบฝากดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซีรสส้มรสขิงและรสสับปะรดเพียงหมุนกดเขย่าดื่มง่ายพกพาสะดวกสั่งซื้อได้ทาง ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า ถึง สองศูนย์ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล เว็บไซต์ ที พี ไอ พูลีน Shopee ร้านเพชรรัตน์เภสัชสาขาตรงข้ามโรงพยาบาลศิริราชร้านขายยาหมีบินร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขาและร้านตัวแทนจำหน่ายปูน ที พี ไอ ทั่วประเทศ